พี่ลง พี่ลง สวัสดีครับผมแฟนๆเส้นทางบันเทิงนะครับเราสองคนก็เป็นคู่ขวัญจากละครเรื่องโดมทองนะฮะที่คุณผู้ชมจะได้ชมคืนนี้ตอนแรก
ใช่แล้วค่ะ บอกเลยนะคะ ว่าต้องติดตามตั้งแต่ตอนแรกค่ะ เพราะแค่ฉากเปิดตัวนะคะโอ้ <laughs> ดูสิคะ ขนลุกค่ะ
ขนลุกน่ากลัวใช่ไหมไม่ใช่หนาวนะ
ใช่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
และนอกจากเราสองคนนะครับยังมีกุญแจดอกสำคัญอีกดอกหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นสาเหตุของเรื่องหรือว่าเป็นปมของเรื่องเลยแหละที่ทำให้เกิดเรื่องราวโดมทองจะเป็นใครนั้นไปชมกันเลยครับ
เขาน้ำตาโต้
ใครที่ยังติดใจความแสนดีและรอยยิ้มเป็นมิตรของคุณย่าทองจันทร์ในละครอาญารัก คงไม่มีภาพเหล่านี้ให้เห็นในละครโดมทองแม้แต่เสี้ยวเดียวค่ะ แค่เปิดเรื่องมาแฟนๆก็จะได้เห็นฝีมือการแสดงระดับคุณภาพ ในบทคุณหญิงมณฑาผู้มีแต่ไฟแค้นสุมแน่นอก และเธอคนนี้แหละค่ะ ผู้กุมปมปริศนาทั้งหมดของเรื่องนี้
หวังว่าท่านผู้ชม ที่เคยติดตามบทบาทของดวงดาว จารุจินดามาแล้วก็คงจะไม่ผิดหวังจากเรื่องนี้อาจจะติดกันนิดนึงนะคะอาญารักแล้วก็มาต่อด้วยโดมทองแต่ว่าคนละอย่างกันเลยเป็นเรื่องของเนี่ยความรักความริษยาอาฆาตและวิญญาณ มันแบบเฮ้ยขนลุกสำหรับตัวเองนี่ก็เสียงจะแหบแห้งแค่ไหนแต่ก็ยังต้องอ้ายกรีดตลอด มันบทมันแรงอ่ะมันแรงเล่นแล้วเหนื่อย เล่นแล้วเครียดมากยอมรับยอมรับหวังว่าเมื่อละครเราฉายตอนแรกเนี่ยทุกคนจะสมหวังฝากไปถึงแฟนๆเจ็ดสีนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
แต่ท่ามกลางความลึกลับชวนขนลุกแฟนละครจะได้เห็นมุมสวยงามของสถานที่ถ่ายทำเรื่องนี้ ที่ทีมงานพิถีพิถันสรรหา และทำให้คฤหาสน์โดมทองเป็นบ้านในฝันของหลายๆคน เชื่อไม่เชื่อลองฟังสรรพคุณจากพระเอกวีวีรภาพเขา confirm ค่ะ
ในเรื่องโดมทองเนี่ย location มันแทบจะหายากมากเนื่องจากโดมทองข้างหน้าติดทะเลข้างหลังติดเขาอากาศเย็นตลอดทั้งปีบรรยากาศชื่นใจมากโดมทองฮะอยู่ที่เขาใหญ่ครับก็บรรยากาศดีครับแล้วก็ทะเลก็ โอเคช่วงนี้ก็พยายามเลี่ยงๆหน่อยฮะบอกกองถ่ายว่าเดี๋ยวรอให้มันพ้นหน้าร้อนไปสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ เปรี้ยวเมื่อกี้พี่ เดินดูกองถ่ายเมื่อกี้เห็นนักแสดงหน้าใหม่คนหนึ่งหน้าตาไม่คุ้นเลยอ่ะใครอ่ะเขามาเล่นเป็นอะไรอ่ะ
นั่นสิคะใคร คุณผู้ชมคะ นั่นแม่เนียนจากอายาลักษณ์หรือเปล่าคะ ละครเขาจบแล้วเขามาทำอะไรที่กองโดมทองคะเราตามไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
มาทำไมน้ำพับพึง
อุ้ยอุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะคะใจเย็นนะคะ
อุ้ย ลืมลืมมีกล้อง ลืมอินอินอินกับบทค่ะพอดีอ่านบทอยู่อะ
เป็นไงบ้างคะเรตติ้งอายาลักษณ์
เรตติ้งอาญารักษ์ดีค่ะ feed feedback ก็ดีมากเรตติ้งจบก็สวยงาม
มาทำอะไรที่กองโดมทองคะ
มาทำอะไรไม่บอกดีกว่าปล่อยให้งง เอาไว้ต้องติดตามค่ะว่า ยุ้ยมาทำอะไรแม่เนียนมาทำอะไรกับโดมทองนี่มีมีเรื่องเกี่ยวข้องอะไรกับแม่พระพรึงนะคะ ต้องติดตามค่ะ ตายค่ะยอดโดมทองนี่แหละ ข้าไม่เชื่อ จากเรื่องแม่เนียนเนี่ยน้ำตาไหลพรากพรากกันมาแล้ว แต่มาดูเรื่องนี้
เรื่องนี้คนนี้น้ำตาไหลพราก
นั่นน่ะสิโดมทองต้องติดตามนะคะ รับรองว่าสนุกเข้มข้นไม่แพ้กับอายรักษ์แน่นอน แล้วก็มันมีอะไรที่ลึกลับกว่านั้นด้วย